สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Sodachannel1 นะคะ ช่องที่รวบรวมทริคง่ายๆ สูตรง่ายๆนะคะ จากการสังเกตเลขนะ วันนี้ก็มีทริคง่ายๆมาฝากอีกเหมือนเดิมนะคะ ให้เราสังเกตเลข 09 นะคะ 09 มาในรอบเดียวกันนะคะ ให้เราตาม 0 นะ วันนี้ยกตัวอย่างห้อง lottovip วันที่ 1 พฤษภาคม 2020 นะคะ 09 นะคะ มารอบเดียวกันนะ 70689 นะคะ ตาม 0 ค่ะ 79802 นะคะ มารอบแรกนะคะ แล้วรอบนี้ก็มี 09 นะคะ ในรอบเดียวกันนะ ตาม 0 ได้นะคะ 00474 นะคะ มารอบแรกค่ะ รอบที่ 14 นะคะ 79079 นะคะ ตาม 0 นะ มารอบแรกค่ะ 03878 ค่ะ รอบที่ 24 นะคะ 08390 นะคะ ตาม 0 มารอบแรกนะคะ 65608 ค่ะ รอบที่ 27 นะคะ 09627 ตาม 0 มารอบแรกนะคะ 70983 นะคะ อันนี้ตาม 0 ได้นะคะ มารอบที่ 4 นะคะ 7ขอโทษค่ะ 25107 ค่ะ รอบที่ 48 ค่ะ 09074 นะคะ ตาม 0 นะ มารอบที่ 4 นะคะ 56805 ค่ะ รอบที่ 54 นะคะ 93970 นะคะ 90 มารอบเดียวกันนะคะ ตาม 0 46018 นะคะ ผลออกรอบแรกค่ะ รอบที่ 56 นะคะ 95570 นะคะ ตาม 0 ผลออกรอบแรก 83407 ค่ะ รอบที่ 65 นะคะ 18809 นะคะ ตาม 0 นะ 07048 รอบแรกค่ะ รอบที่ 68 28970 ตาม 0 ผลมารอบแรกนะคะ 33990 นะคะ แล้วก็รอบนี้ 90 มารอบเดียวกันนะคะ ตาม 0 นะ ผลมารอบที่ 3 นะคะ 27077 ค่ะ รอบที่ 75 นะคะ 76590 นะคะ ตาม 0 นะคะ อันนี้มาเด้งนะคะ เมื่อก่อนที่แอดอัดคลิปนะคะ พอดีเห็นรอบนี้นะคะ ก็เลยมาอัดคลิป ทริคนี้ให้ดูนะคะ 34010 นะคะ อันนี้ได้เด้งนะ เคฟูนะคะ หัวใจพองโตนะ ผลของห้องรวยนะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2020 นะคะ 09 มารอบเดียวกันนะคะ ตาม0นะรอบที่ 6 นะคะ 15908 นะคะ ตาม0มาไหมยาวไปหน่อยนะคะ รอบที่ 16 14901 นะคะ 90 มารอบเดียวกันตาม0นะ 73620 มารอบแรกค่ะ รอบที่ 29 นะคะ 06149 นะคะ ตาม0นะ มารอบที่ 4 19084 ค่ะ รอบนี้แทงต่อได้นะ 190 นะคะ ตาม0มารอบที่ 2 นะคะ 08173 ค่ะ รอบที่ 41 นะคะ 90826 นะคะ ตาม0มารอบที่ 3 83120 ค่ะ03779 นะคะ 09 มารอบเดียวกันตาม0นะ 97097 นะคะ มารอบแรกค่ะ อย่าลืมนะคะ วิ่งบนรูดล่างนะ เลขตัวเดียวนะคะ รอบที่ 64 นะคะ 49002 นะคะ ตาม0นะ อันนี้มารอบที่ 4 นะคะ 05768 ค่ะ ห้องเจษฎาเบ็ดนะคะ เจษฎานะ 09 มารอบเดียวกันตาม0จะใช้ได้ไหมนะคะ มาดูนะ 29110 นะคะ 90 รอบเดียวกันตาม0 54098 นะคะ มารอบแรกนะคะ รอบที่ 14 นะคะ 73930 นะคะ ตาม0มารอบที่ 4 นะคะ 90325 นะคะ รอบนี้ก็ 90 นะตาม0นะคะ 92069 มารอบแรกนะคะ รอบที่ 33 นะคะ 91610 นะคะ ตาม 0 มารอบที่ 3 นะคะ 00730 อันนี้เด้งนะคะ เคฟูนะ บนล่างนะคะ รอบที่ 55 นะคะ 92064 ค่ะ ตาม 0 ออกรอบแรกนะคะ 05422 ค่ะ รอบที่ 64 นะคะ 90520 นะคะ 90 มารอบเดียวกันตาม 0 นะ ผลออก 48809 นะคะ มารอบแรกค่ะ แล้วก็ผล 09 นะ ตาม 0 ได้อีกนะคะ 48015 ค่ะ รอบที่ 68 นะคะ 32907 นะคะ ตาม 0 นะ ผลมารอบที่ 3 19500 ค่ะ รอบนี้ 90 เหมือนกันนะ 19500 ล่า0ได้นะคะ มารอบที่ 2 นะคะ 03355 ค่ะ ไปดูผลห้องเจษฎา VIP นะคะ 7 ห้อง V นะ 09753 นะคะ ตาม 0 มารอบที่ 2 ค่ะ 74082 ค่ะ รอบที่26นะคะ95450นะคะตาม0มารอบที่3ค่ะ07541ค่ะ รอบที่35นะคะ85290นะคะตาม0มารอบ2นะคะ20852ค่ะ รอบที่50นะคะ04079นะคะ90ตาม0นะ07917ผลมารอบแรกค่ะ รอบที่59 99805นะคะตาม0นะมารอบที่4นะคะผลออก11210ค่ะ รอบที่65 51309ตาม0นะคะผลมารอบแรกนะ32307ค่ะ รอบที่71นะคะ60849นะคะ90มารอบเดียวกันตาม0มาไหมมารอบที่4นะคะ01537ค่ะ มาดูผลห้องฟ้านะคะห้องฟ้า90นะคะมาด้วยกันนะคะตาม0นะผลออกรอบแรกนะคะ06682ค่ะ รอบที่17นะคะ77609นะคะตาม0นะผลมารอบที่3ค่ะ61709ค่ะ รอบที่21 06669นะคะตาม0นะมาไหมอันนี้มาหลุดไปรอบที่5นะคะ รอบที่29นะคะ79004นะคะตาม0นะ อันนี้ก็หลุดมารอบที่5นะคะ รอบที่5 90ตาม0อันนี้ไปรอบที่5เหมือนกันนะคะ96088นะคะตาม0อันนี้หลุดนะคะไปยาวหรือไป5ไป6นะคะ อันนี้หวยฟ้านะ09ตาม0นะคะอันนี้มาให้เด้งนะคะรอบแรกนะ70890นะคะ90เราตาม0ต่อได้นะคะมารอบแรกนะคะ06171ค่ะ รอบที่58นะคะ890ตาม0มารอบแรกนะคะ37605ค่ะ รอบที่60 49031ตาม0มารอบแรกนะคะ06782ค่ะ รอบที่71นะคะ01939นะคะตาม0มารอบ2ค่ะ49408ค่ะ มาดูหวย VIP นะคะ09มารอบเดียวกันตาม0นะ88590นะคะตาม0มารอบแรกค่ะ80052ค่ะ รอบที่ 6 นะคะ 09795 นะคะ ตาม 0 มารอบที่ 4 93081 ค่ะ 93081 ตาม 0 ได้นะคะ ออก 09469 นะคะ ตาม 0 ต่อนะ 60328 นะคะ มารอบที่ 2 ค่ะ รอบที่ 15 นะคะ 39910 นะ ตาม 0 มารอบที่ 2 นะคะ 27990 แล้วผล 90 นะคะ ตาม 0 ต่อได้นะ มารอบแรกนะคะ 60077 ค่ะ รอบที่ 23 นะคะ 71029 นะคะ ตาม 0 มารอบแรกนะคะ 77404 ค่ะ รอบที่ 34 นะคะ 80794 นะ ตาม 0 มารอบที่ 2 นะคะ 73790 90 ตาม 0 ได้ ผลออกรอบแรกนะคะ 49068 ค่ะ รอบที่ 41 นะคะ 96092 นะ ตาม 0 รอบนี้มารอบที่ 4 นะคะ 80427 ค่ะ รอบที่ 47 นะคะ 09904 ตาม 0 อันนี้มารอบแรกนะคะ มาให้หัวใจพองโตนะคะ เคฟูนะคะ ได้เด้งนะ 76040 ค่ะ รอบที่ 71 นะคะ 48709 นะคะ ตาม 0 นะ มารอบที่ 2 นะคะ 67460 ค่ะ รอบที่ 74 90767 นะคะ ตาม 0 นะ มารอบที่ 3 นะคะ 00544 ค่ะ มาดูผลของมาวินเบ็ดนะคะ วันที่ 1 พฤษภาคม 2020 นะคะ 09 มารอบเดียวกันตาม 0 นะคะ ใช้กับเว็บมาวินได้ไหมนะคะ ลองดูนะ 96013 นะคะ ตาม 0 นะ มารอบที่ 4 นะคะ 67204 ค่ะ รอบที่ 13 นะคะ 20494 นะคะ ตาม 0 มารอบแรกนะคะ 04925 ค่ะ รอบที่ 34 นะคะ 01879 นะคะ ตาม 0 นะคะ อันนี้มารอบแรกนะคะ มาหัวใจพองโตอีกแล้วนะคะ ได้เด้งนะคะ 00805 ค่ะ รอบที่ 40 นะคะ 30769 นะคะ ตาม 0 นะ 0 มารอบที่ 2 นะคะ 02525 ค่ะ รอบที่ 43 90 นะคะ ตาม 0 มารอบแรกนะคะ 04791 รอบนี้ 09 มาในรอบเดียวกันนะคะ ตาม 0 ต่อนะคะ ผลออก 20080 ค่ะ อันนี้เคฟูหัวใจพองโตนะ ได้เด้งนะคะ รอบที่ 47 02090 นะคะ ตาม 0 อันนี้หลุดนะคะ รอบนี้หลุด รอบที่57นะคะ 01794นะคะ ตาม0มารอบที่2นะคะ 06717ค่ะ รอบที่61นะคะ 72309นะคะ ตาม0นะคะ มารอบแรกนะ 30877ค่ะ รอบที่70นะคะ 90291ตาม0มารอบแรกนะคะ 58210ค่ะ รอบที่74นะคะ 81940ตาม0นะคะ มารอบแรกนะคะ 40198ค่ะ ครบแล้วนะคะ ทุกห้องนะคะ ยกตัวอย่างให้ครบแล้วนะคะ เอาไปปรับใช้ดูนะคะ แอดบอกเหมือนเดิมเนาะ ต้องเอาไปต่อยอด ไปสังเกตดู ไปจดสถิติดูการเดินนะคะ เหมือนทุกๆครั้งที่แอดเคยบอกเนาะ แอดจะดีใจมากๆ ถ้าเพื่อนๆได้ถอนนะคะ จาก ทริคต่างๆที่แอดรวบรวมไว้ให้นะคะ ถึงแม้มันจะเป็นทริคง่ายๆนะคะ แต่มันยังสามารถใช้ได้จริงนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูเนาะค่ะ วันนี้แอดก็ฝากห้อง Sodachannel1 ไว้ด้วยนะคะ ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันละกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะที่ติดตามพบกันคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ